น่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาแกงอ่อมซี่โครงหมูนะคะ ใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ พอดีเพื่อนฝรั่งเก็บมาฝากนะคะ มีตะไคร้ มีหอมแดงค่ะ น้ำเดือด แป้งกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วค่ะ ตักใส่หม้อได้เลย ใส่ตะไคร้ หอมแดง ใส่หมูนะคะ เติมพริกแกงคั่วใต้ไปนิดนึงค่ะ น้ำเดือดแล้วก็พริกแกงละลายนะคะ เดือดแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ใส่ใบกระเทียมป่าลงไปนะคะ ใบกระเทียมป่านี่จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ โอเคค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ ผงชูรสสักครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงคั่วใต้ลงไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมมันหอม แล้วก็มันนัวยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ ชิมนิดนึงนะคะ รสชาติเป็นยังไง แซ่บเวอร์วังอลังการดาวล้านดวงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ แล้วค่ะ แกงอ่อมซี่โครงหมูนะคะ ใส่ใบกระเทียมป่า ใส่พริกแกงคั่วใต้ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทำไข่ดาวค่ะ 2 ฟองเลยนะคะ วันหยุดจะได้เทน้ำหนัก กินให้เต็มที่เลยค่ะ